ทำไมฮะทำไมเห็นบ้างลไม่มดแล้วสวัสดีครับสวัสดีก็ดีใจครับทำว่าโกนหนวดจนได้ดีมีอยู่จริงก็คือผมเป็นคนใช้นี่โกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้าจนลูกค้าเข้าผมก็ตกใจเอ๊ะ แฟนๆเราส่วนมากเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกนหนวดเข่าก็ิแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริงอาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้างอาจจะใช่มั้งไม่รู้ครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมั้งก็เลยผมก็โกนตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยก็แปลกใจหนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้เลย ประมาณสมวันเฉลี่ยครับคือถ้าเกิดออกอีเป็นต้องโกนอยู่แล้วเพราะว่า <c oughs> หนึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้า <c oughs> เพราะว่า <c oughs> เขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงเลย <c oughs> มันก็มีบางมีบางครั้งที่ลืมบ้าง <c oughs> ทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะดบบางทีเป็นที่โกนคิ้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ <c oughs> ไม่เกลี้ยงอะ่ะ สู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่าอย่างวันนี้เรามาเนีเราพกตั๋วไได้ถึงที่เลยนะไ,ได้ถึงที่เ,ยเลยนะใช,ใช่ใช่ใช่คือก่อนหนะ้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอนนี้ลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศอ่ะสามวันมันก็ขึ้นแล้วอ่ะก็ต้องใช้แล้วผมใช้ที่โกนแบบอยังไม่เก่งก็เนี่ยได้ที่โกนหนวดไป้าง ดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้คือรุ่นแรกที่ใช้ก็ใช้ของฟิลิปอันนั้นพ่อให้เป็นของขวัญคือเมื่อน่าจะเกือบ1ิปีอะตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ไม่กันน้ํากับกันน้ําตัวใหม่เป็นกันน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ํามาทําเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนอะ่ะสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายโกนหนวดสิวชอบขึ้นนะใช่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวลใช่ใช่ใช่ เล่นเกมกับแฟนๆทีไรก็ดูปั่นป่วนเลยครับแต่ก็สนุกก็เรียนจอยเหมือนเหมือนเหมือนได้เล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่าผมก็เทคแฟนๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อนฟิวที่มาเนี่ยมันคือฟิวเพื่อนนะใช่ไม่มีใครอยากใกล้ผมนะจากที่ดู มันไม่มีใครอยากใกล้เล้าอะไรขอบคุณครับแล้วผมก็ตอนนี้ฟิลิปส์เขาก็เปิดตัวที่โกนหนวดใหมก่ก็ฝากไปได้ครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชายจริงๆหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็พอเป็นใบมีดแต่มันก็จะทําให้เป็นตออนะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัดแล้วก็มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบสมมุติว่าเราจะอาบน้ําแปรงฟันนู่นนี่นั่นอนะไรเงี้ย โคนวดมันจะเป็นสามขั้นตอนแล้วืตตอนในขั้นตอนโคนหนวดมันเร็วมากผมเองไม่เกินหนึ่งนาทีเสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกด้วยจริงผมว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับผมว่าดีใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนได้หมดเลยหรือขายต่อก็ได้แฟนก็คงไปขายต่ออยู่บ้างจริงผมอยากคนที่เรารักได้ได้ใช้ได้ก็เบบ เาที่บ้านผมไปใช้ช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักเลยครับแทบจะทุกวันเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตก็อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งต้องโชว์แล้วก็ตีมเป็นลูกทุก่งด้วยมันก็จะยากประมาณหนึ่งเลยยากเลยสำหรับผมนี่เหมือนพูดว่าไงไม่น่านัแลไม่นนั ต้องจับทีละคำคือผมไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วคือหลายคนในทีไม่ถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยหรออะไรเงี้ยคือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่านก็จะผ่านแบบเพลงคันทรี่อะไรเงี้ยเพลงคาร์บอยมันก็อจจะเป็นลูกทุ่งของต่างชาติมั้งแต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนทีละคำเลยว่าคำนี้ออกเสียงยังไงเพี้ยนเสียงยังไงอะไรเงี้ยทีละคำเลยยากยากมาก ผมไม่รู้ไม่หรอกคิดว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วแล้วมันมีหลายธีมแล้วครับลูกพุ่งยังไม่เคยทำมาก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆกันก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่ได้ลองทำเพราะว่ามันพุ่งทั้งคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยใครลองทำเลยมั้งก็คงจะแปลกใหม่ก็ไปดูได้ เลือกเพลงที่จริงๆทีมป็นคนช่วยเลือกครับแล้วก็มีที่เราพอผ่ัดหูบ้างอะไรเงี้ยก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่แมสแมสแหละเคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพอค้าแม้คาจะเปิดเคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยินก็เลยได้ใช้เพลงที่นันบ้างแต่ว่าประมาณ90%ผมไม่รู้จัก <c oughs> ไม่เคย <c oughs> พาร์ทร้องอย่างเดียวะครับน่าจะประมาณ80%ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือพาร์ททำโชว์อนนของนละคนซึ่งผมคาย์พิกพี่วอลผ่าเขา่าแ,แล้วลูกทุ่งมันน้องมันขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็แต่คิดว่าทันงานใช่เพ์เราะื่าเลือกเกมมาจากอะไรอย่างไรคะเพราะว่องเกมมาจากความ เป็นครับแมสแมสในหกกมู่ลูกทุ่งก็ก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขาเขามีชื่อบ้างนะแต่เขาก็ก็รับงานเราเนยก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับ,รบ,บพี่วอลสปอยไปแล้ว <c oughs> จริงแล้วนะเป็น <c oughs> แฟนบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วอะไร <c oughs> อย่างนี้มั้งผมไม่ไม่ชัวร์นะครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยคว่าเาดูจากี่แล้วของมเกิดขึนมันสน,นุนกนามแค่ไหนก็เลยอยากมาแบบ่ก็เขาอาจจะว่างอยู่พอดี <c oughs> ไม่ถึงแยกกันใช่ไหมครับรออมันยากหมดอยู่แล้วเนี่ยผมพูดจริงคือ,อย่างลุกทุ่งอ่ะมันจะมีสำเนียงของเขาอะครับแบบ ลูกทุ่งภาคเหนือลูกทุ่งภาคอีสานลูกทุ่งภาคใต้แต่ละคนเขาก็ <c oughs> ประมาณนั้นฮะแล้ว <c oughs> เ,เราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดยอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกันอีกบางเพลงเป็นเพลงชอยเงี้ยมันรวมอยู่ที่เนี่ย <c oughs> มันรวมอยู่ที่นี่หมายมถึงว่าลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์ร้องชอยเหมือนสวดมนะ <c oughs> <c oughs> ่ะอ่ฮะอะไรเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยภาาคไหนยกที่สุดเราองมาแล้วที่ไม่ใช่ภาคกลาง ยังเหนือผมยังอะพอคุ้นเคยอยู่บ้างแต่ยังยากยาก,ยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยเราเลงแล้วกัน,นโชว์อาจจะไม่ไม่รู้สปอยไปเยอะแล้วนเนี่ยไ,ไปรอดูแล้วกันครับมายบัตรบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมมาซื้อได้อยู่ก็ซิอีเวนต์บางครับ <Okay. S 1> ใช่ ซื้อบัตรได้ทางนี่เลยออฟฟิเชียลประกาศไปแล้วทางซิปอีเวนต์นะบัตรยังพอเหลืออยู่สามารถไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่าคือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้ว,ลว,ลวอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้มคุ้มแน่นอนครับย,ยังหาได้อยู่ครับผม,อ,บผมอ๋อซีรีส์ยังครับ่อาต้องต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก่อนครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่ม ไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอนไหนคือทีมเขียนบทแล้ครับผมคิดว่าเขา,าน่าจะเวิร์กอยู่แต่ว่าพอตัวเราเราแบ่งชัดเจนนะคือทําที่มันใกล้เต็มที่ก่อนคือถ้าเกิดแบ่งคิดหลายเรื่องเดยมันเครียดแล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ยก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบก็พักพักไม่นาาหรอกเราก็ต้องลุยกันต่อแหละ ใช่ครับใช่ใช่มนว่าน่ารักมากเลยนะมันรวมกเาาจากอะไรมีความเป็นด้อมเราแล้วกันคือด้อมเราตั้งหมูยอไกยออะไรเงี้ยแล้วพี่วอเขาเขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินอะเขาเาเาได้ทำงานออกแบบด้วยเขาก็ก็เหมือนได้เป็นเป็น,นาราด้วยได้ทงานออกแบบด้วยก็คงชื่นชอบแล้วก็เท่าที่ผมจาได้เหมือนบงนี้คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อนเป็นแนวปืน,ปน แต่ว่าผลิตไม่ทันเพราะว่าวกนี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานานก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้ซึ่งก็แปลกใหม่จริงๆไม่เคยเห็นบง,นงนนใช่ข้อดีคือแปลก <c oughs> ข้อเสียอาจจะอาจจะอ,อาจจะเทอะทะไปถึงในนึภาพเราไปเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลีมันก็อาจจะเทอะทะแต่ว่าโดยรวมแล้วยูทิสเฟรนดี่นิดหนึ่งครับมันก็จะไม่อันตรายกับเรา มันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสีอ,ยอ๋อแล้วก็ในงานปืนฉีดคนะรดับมผมมาหลางังๆครับมาในขั้นตอนแบบออกความเห็นเรื่องสีอะไรเงี้ย <c oughs> ก็ตอนแรกมี8-9ดเสีแต่สุดท้ายต้องขอมา1สีเพราะว่า <c oughs> ทำของหลายๆ SKU มันขายยาก <c oughs> ผมว่าก็หนึ่งงานเดียวเลยแล้วก็ก็ขายไปแต่อยากให้ทุกคนมีนะเพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้ เหมือนแสงมันจะลิงก์กันอะโชว์ทำแสงกันในปืนก็จะลิงก์อย่างนั้นเป็นบงแล้วไม่เหมือนบงทำไมก็รู้สึกว่ามันคือได้ไ,ได,ไได้ได้ล้ำลึกไดผมว่าได้ดีไซน์อะงานเหมือนงานดีไซน์อะเห็นแล้วเนี่ยเอาจริงจริงจริงมามาอยู่นะเ<อ>ดี๋ยวหยิบให้ดูไหมมีมีบงไหมนะ่ะ บงเห็นไหมเห็แนแล้วเอามาสิหาะไร,ะรไอมอะไก่ยออันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร <laughs> อนนเสืออนนเสือแล้วคอนเสิร์ตทุ่งไม่จริงครับผมไม่เคยเห็นเสือไหนที่สวยขนาดน,นี้มาก่อน เสือส่วนมากเราจะเห็นหลายสีไม่รู้แก่ไม่เป็นอะแต่ว่าข้างในมีเออเขามัดเงินอะไรไม่รู้อะอพีนปนีนปืนแก่ยากแกหน่อยฮะไพีันปืนีนปืนนี่ก็สีสวยสีสวย แ้เ,เวลาเรา,เราแบบกแทงไฟเราที่แนนแ้แก่ได้แก่ได้พอดีเลย <c oughs> ไม่น่าเชื่อ ที่ผมไม่ได้มาขายเสือ้เอเพรา,าพอผม,<ส>ผ,มผมเมื่อยผมก็จะกางเงี้ยผมก็นั่ง,ง,ง,ค,งค,คือมัน,ม,นมันเป็นประโยชน์ได้เวลาใครไปบางแสนไหมอะไรเงี้ยเราเราไม่ต้องไป ต่อได้้เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเมื่อยนิดนึงเมื่อกี้เม่กี้เมื่อยนะก็เลยอ่ะตอนนี้ต่อได้แล้วไม่มีสองสี่ด้วยเสียงเสียงไม่มีเสียง ครับก็ปากนะก็ปากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเหลืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะผมหรือก็ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยคือเสือผมรสึกว่าสวยงามมากเื็อน,นั่งี่บ้านได้ให้อะงมมาอาซิมพุณยายอะไรเงี้ยได้หมดเลยอันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ไปใช้ได้บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ยไม่ธรรมดาปากด้วยครับ ผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับแต่คิดว่าไม,ไม่ไม่ทันปีนี้แหละไม,ไม่ไม่น่าทันรออาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอกันครับตามประสบการณ์ปีรับเพลงมีครับอาจจะมีอาจจะมีรอติดตามครับขอบคุณครับ ขายของ ใช่ไมมันมันเป็น็อปมันเป็น็อป